ครับวันนี้มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีสุดหล่อ2สูบนะครับ Yamaha MT03 นะครับปี 2015 นะครับมานำเสนอนะครับ คันนี้ก็สภาพสวยนางฟ้าอีกแล้วนะครับ มาดูเลขไมล์ก่อนเลยครับผม คันนี้ไมล์ 15,000 โลแท้นะครับผม รถมือเดียวนะครับรถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับลองดูรอบๆคันได้เลยนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับมีริ้วรอยขีดข่วนบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ลองดูนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับเครื่องเดิมๆนะครับแห้งๆนะครับ โซ่สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มนะครับแต่ว่ามันติดรถมานะครับก็มีเสื่อมสภาพนะครับ แนะนำว่าควรเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวตรงนี้เรื่องราคาผมลดให้เกินค่ายางแน่นอนนะครับผม ส่วนที่เหลือก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับรถ เครื่องดีพร้อมใช้นะครับคันนี้เคลมลูกปืนกดคลัตช์มาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปใช้งานได้เลยครับ โซ่สเตอร์ก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ตัวครอบหม้อน้ำเดิมมีให้นะครับผมยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวแถมให้ด้วยครับหรือว่าเดี๋ยวผมใส่ให้เรียบร้อยครับ ดูนะครับเดิมๆเลยครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ครับ สตาร์ทนุ่มๆเลยนะครับผมทีเดียวติดนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับผม ระบบไฟติดครบนะครับ เดี๋ยวลองดูเลยครับ ไฟติดนะครับ ไฟท้ายแต่งนะครับ ตัวนี้ภาษี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะภาษีปี 65 เลยนะครับผม คือเรียกได้ว่าเอาไปแค่เปลี่ยนยางก็ใช้งานได้เลยครับเรื่องราคาผมลดให้อยู่แล้วครับผม สภาพอย่างนี้นี่บอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องฟังเสียงท่อนะครับ บิดติดมือมากนะครับผมขี่ดีมากครับศูนย์ตรงอะไรปกติทุกอย่างครับ ก็ท่านใดสนใจยังไงติดต่อมานะครับของเรามีบริการจัดส่งนะครับต่างจังหวัดนะครับ 1-2 วันถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าคันนี้ใครหารถอยู่นะครับ คันนี้ราคาคุ้มค่ามากครับผมราคาเท่า 150 ซีซีเลยนะครับผม ได้ 300 ซีซี 2 สูบเอาไปขี่หล่อๆเลยนะครับ ก็ไงสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ